แสงทองส่องโลกสว่างสวาย แสงธรรมส่องใจสดใสเบิก
นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สมาธิงภิกขเวภาเวทะ สมาหิโต ยถาภูตังปชานาตีติ บัดนี้ จักแสดงพระธรรมเทศนา ในการบำเพ็ญกุศล สวดอภิธรรมศพ แม่ชีแม้นโพธิสุวรรณ โยมมารดาพระอาจารย์สนองกตะบุญโย ซึ่ง คณะปฏิบัติธรรม กระทรวงอุตสาหกรรม เป็นเจ้าภาพ และ ได้จัด ให้มีการแสดงพระธรรมเทศนา ในกลางวัน ในเวลานี้ จึงขออนุโมทนา ในคณะปฏิบัติธรรม กระทรวงอุตสาหกรรม และท่านสาธุชนทั้งหลาย ที่ได้ มาประชุมกัน บำเพ็ญกุศล และฟังธรรม ในโอกาสนี้ โดยที่วัดสังฆทานนี้ ได้ปรากฏชื่อเสียง ในด้านปฏิบัติธรรม ซึ่ง มีท่านเจ้าอาวาสคือพระอาจารย์สนองกตปุญโญ ได้เป็นผู้นำ และได้ไต่ถามท่าน ถึงการปฏิบัติประจำวัน ซึ่งท่านก็ได้ตอบให้ทราบ ว่ามีการ ตื่นขึ้น เริ่ม ตั้งแต่ตีสามครึ่ง และ ทำวัด สวดมนต์ทำสมาธิ ไปจน ใกล้รุ่ง จึงได้ ออกบิณฑบาต กระทำภัตตกิจ กระทำการบริโภคอาหาร และก็ได้มีตอนเที่ยง และมีตอนเย็น ตลอดไป จนถึงกลางคืน สามสี่ทุ่ม เป็นอันว่า ท่านได้นำการปฏิบัติธรรม กันอย่างจริงจัง จึงได้ มีผู้มีศรัทธา เข้ามาบวชปฏิบัติ กัน ในระยะเทศกาลเข้าพรรษาบ้าง เวลาอื่นบ้าง และที่มีพระภิกษุสามเณรมาอยู่ปฏิบัติ ก็เป็นจำนวนมาก และ ศรัทธาสาธุชนฝ่ายคฤหัสถ์ทั้งหลาย ก็ได้พากันมาปฏิบัติ ธรรม ในวัดนี้ กันอยู่ เป็นอันมากเช่นเดียวกัน จึงขออนุโมทนาสาธุการ เพราะการปฏิบัติธรรมในพุทธศาสนานั้นเป็นข้อสำคัญ เพียงแต่เรียน แต่ไม่ปฏิบัติ พระพุทธเจ้าก็ตรัสว่า เหมือนอย่างนายโคบาลผู้เลี้ยงโค แต่ไม่ได้บริโภคเบญจโครส มีน้ำนมเป็นต้นของโค ต่อเมื่อ ปฏิบัติธรรม จึงเป็นเหมือนอย่างเจ้าของโค ที่ได้บริโภคเบญจโครสของโค มีน้ำนมเป็นต้น เพราะผู้ปฏิบัติธรรมนั้น ย่อมได้พบ ธรรมรส รสของธรรม ที่พระพุทธเจ้าตรัสว่า เป็นรสอันเลิศ ทำให้ ได้ เข้าถึงพระพุทธศาสนา อันเป็นส่วนผลของการปฏิบัติ ตั้งแต่เบื้องต้น จนถึงสูงสุด อันเรียกรวบยอดว่าปฏิเวท คือความรู้แจ้งแทงตลอด และจะ ได้เป็นผู้เห็นพระพุทธเจ้า ดังที่มีพระพุทธภาษิตตรัสเอาไว้ว่า โยธัมมังปัสสติ ผู้ใดเห็นธรรม โสมังปัสสติผู้นั้น เห็นเรา โยมังปัสสติผู้ใดเห็นเรา โสมังปัสสติผู้นั้นเห็นธรรม ดังนี้ เพราะฉะนั้น การปฏิบัติธรรมจึงเป็นความ จำเป็น ที่ผู้มุ่ง จะเข้าถึงธรรมรส เข้าถึงพุทธศาสนา เข้าถึงพระพุทธเจ้าเข้าถึงพระธรรมเข้าถึงพระสงฆ์ กันอย่างจริงจัง ก็จะต้องปฏิบัติ พระพุทธเจ้า ได้ตรัสสอน หลักธรรมสำหรับปฏิบัติไว้ เป็นอันมาก ซึ่ง แม้ว่า จะมีความต่างกัน โดยพยัญชนะคือถ้อยคำ แต่โดยใจความ ก็ย่อมเข้าสู่ทางอันเดียวกัน จะยกขึ้นมาแสดงโดยปริยายคือทางอันหนึ่ง ตามหัวข้อ ที่ยกขึ้นไว้เป็นบทอุเทศในเบื้องต้นนั้นว่า สมาธิงภิกขเวภาเวทะ ภิกษุทั้งหลาย ท่านทั้งหลาย จงอบรมเจริญสมาธิ สมาหิโต ยถาภูตังปยานาติ ผู้ที่มีจิตตั้งมั่นเป็นสมาธิแล้ว ย่อมรู้ ตามเป็นจริง ดังนี้ พระพุทธภาษิตนี้ ตรัสสอนให้ อบรมเจริญสมาธิ ได้มีพระพุทธภาษิต ที่ตรัสยกสมาธิขึ้นเป็นประธาน ไว้ ในหลายพระสูตร ดังเช่นพระสูตรหนึ่งได้ตรัสเอาไว้ว่า สมาธิ ย่อมมี มรรค องค์อื่นๆ เป็นบริขาร คือเป็นบริวาร อันหมายถึงสัมมาสมาธิในมรรคมีองค์แปด มี มรรคข้ออื่น เป็นบริขารเป็นบริวารดังนี้ จึงเป็นอันทรงยกสมาธิ เหมือนอย่างเป็นหัวหน้า แต่ผู้ปฏิบัติธรรม ก็ต้องมีความเข้าใจ เป็นพื้นฐานไว้ว่า ไตรสิกขานั้น ย่อม เป็นข้อปฏิบัติ ที่ต้องปฏิบัติทุกข้อ จึงจะครบองค์มรรค เพราะมรรคมีองค์แปด อันเป็นหลักสำคัญ ในการปฏิบัติธรรม ที่พระพุทธเจ้า ได้ตรัสสอนไว้ ตั้งแต่ปฐมเทศนาคือเทศนาที่แรก ก็ ประมวลเข้าในศีลสมาธิปัญญา ฉะนั้น ก็ต้องปฏิบัติให้ครบทั้งสาม และพระพุทธองค์ก็ได้ตรัสเอาไว้ว่า ศีลนั้น เหมือนอย่างเป็นภาคพื้นแผ่นดิน สัตว์ทั้งหลาย ย่อมยืนอยู่บนพื้นแผ่นดิน สิ่งทั้งหลายเช่นบ้านเรือน ก็ตั้ง อยู่บนพื้นแผ่นดิน ฉันใด กุศลธรรมทั้งหลายก็ฉันนั้น ย่อมตั้งอยู่บนศีล จึงมีศีลเป็นภาคพื้น เพราะฉะนั้น ผู้ปฏิบัติธรรม จึงต้อง ตั้งอยู่ในศีล ที่เป็นภาคพื้นนี้ ด้วยกัน และศีล สำหรับ ตั้งเป็นภาคพื้นของกุศลธรรมทั้งหลาย นี้ ก็มีสองอย่าง คือศีลที่ จำแนกออกเป็น องค์ศีลทั้งหลาย เช่นศีลห้าศีลแปดเป็นต้น ที่ผู้นับถือพุทธศาสนาทั้งหลาย สมาทานปฏิบัติกันอยู่ อีกอย่างหนึ่ง เป็นศีลที่รวมเข้ามา อยู่ในความสำรวม คือสำรวมกาย วาจา และใจ ดังเช่น ท่านทั้งหลาย ที่กำลังนั่งกำลังนั่งฟังธรรมอยู่นี่ ต่างมีความสำรวม กายวาจาใจอยู่ด้วยกัน กายก็สงบวาจาก็สงบใจก็สงบ อาการที่ มีความสำรวมอยู่ดังนี้ เป็นศีลที่ไม่มีองค์ไม่มีอาการ รวมอยู่ในคำว่าสำรวม เพราะฉะนั้น ในการปฏิบัติ ทำสมาธิ อบรมปัญญาอันสูงขึ้นไป จึงต้องมีความสำรวม ดังที่ ได้กล่าวมานี้ เป็นพื้นฐาน และก็มาถึงสมาธิ คือความตั้งใจ แต่สมาธินั้น เติมคำว่ามั่น คือความตั้งใจมั่น เป็นข้อที่ต้องใช้ปฏิบัติ ในการกระทำกิจกรรม งานการงานทุกอย่าง เช่นบัดนี้ฟังธรรม ก็ต้องมีความตั้งใจฟังธรรม แต่ความตั้งใจฟังธรรมนี้ ถ้าใจดิ้นรน ออกไป ในอารมณ์อื่น ก็ เสียสมาธิในการฟัง ต่อเมื่อ มีความตั้งใจฟัง ฟังได้ทุกถ้อยคำ จึงจะเรียกว่ามีสมาธิในการฟัง และจะฟังได้ทุกถ้อยคำดังกล่าวมานี้ ก็ต้องเป็นความตั้งใจมั่น คือตั้งใจ มั่นอยู่ใน เสียงที่แสดงธรรมนี้เท่านั้น ไม่ซัดสายออกไป ในอารมณ์อื่น และเมื่อ มีความตั้งใจมั่น ฟังธรรม ได้ยินทุกถ้อยคำดังนี้ จึงจะได้ความรู้ธรรมะ คือธรรมะที่แสดง นี่แหละคือตัวปัญญา ปัญญาจึงเป็น ผลที่บังเกิดขึ้น สืบเนื่องจากสมาธิ ถ้าใจไม่มีสมาธิ ก็ย่อมจะไม่ได้ปัญญา ในสิ่งทั้งหลาย เพราะฉะนั้น ศีลสมาธิปัญญาจึงต้องอาศัยกันดังนี้ และก็ได้กล่าวแล้วในเบื้องต้นว่า ในหลายพระสูตร พระพุทธเจ้าตรัสยกสมาธิขึ้นเป็นหัวหน้า ดังเช่น พระพุทธภาษิตที่ยกขึ้นมาแสดงในวันนี้ ว่าท่านทั้งหลาย จงอบรมเจริญสมาธิ ผู้มีจิตตั้งมั่นเป็นสมาธิแล้ว ย่อมรู้ตามเป็นจริง ก็เป็นอันทรงยกสมาธิขึ้นเป็นหัวหน้า ติดต่อด้วยปัญญา และทำไมจึงได้ปัญญา ก็ได้แสดงมาเมื่อกี้นี้แล้ว ยกตัวอย่างเมื่อมีสมาธิในการฟังธรรม ก็ได้ปัญญาในธรรมที่แสดง ในการปฏิบัติ ทั้งปวงก็เป็นเช่นเดียวกัน ต้องมีสมาธิอยู่ ในข้อที่ปฏิบัติ และก็จะได้ปัญญาในข้อที่ปฏิบัติ ทุกข้อ ที่ปฏิบัตินั้น เมื่อเป็นดังนี้ จึงจะทำให้ได้ผล เป็นวิมุตติคือความหลุดพ้น หลุดพ้นด้วยใจที่เป็นสมาธินั้น จากกามและอกุศลธรรมทั้งหลาย หลุดพ้นจาก อวิชชาโมหะ ความไม่รู้ ความหลง ด้วยปัญญา ที่รู้แจ้งเห็นจริง ซึ่งเหล่านี้ ก็เป็นรูปเป็นเวทนาเป็นสัญญาเป็นสังขารเป็นวิญญาณ ซึ่งทั้งรูปทั้งเวทนาทั้งสัญญาทั้งสังขารทั้งวิญญาณเหล่านี้ เป็นสิ่งที่ มีมาตั้งแต่ ถือกำเนิด โดยเป็นวิบากขันธ์ อันเป็นส่วนหลัก และที่ มีอยู่ในปัจจุบัน ใน อารมณ์ทั้งหลาย จิต น้อมออกรับ ทางตาทางหูเป็นต้น ดังเช่นที่ กำลังฟังธรรมอยู่นี้ เสียงที่แสดงธรรมนี้ ที่ไปกระทบกับโสตประสาทคือหู เสียงกับหูนี้เป็นรูป ความ สุขเป็นทุกข์หรือเป็นกลางๆไม่ทุกข์ไม่สุขเพราะเสียงนี้ ก็เป็นเวทนา จำ เสียงนี้ได้ และจำ ความหมายของเสียงนี้ได้ เช่นเสียงนี้แสดงเรื่องอะไร ก็จำเรื่องนั้นได้ และ ปรุงหรือปรุงคิด ตามที่จำได้นั้น กับ การที่ เมื่ออายตนะภายนอกอายตนะภายในประจวบกัน เส้นเสียง กับหูมาประจวบกันในขณะนี้ ก็ ได้ยิน คือเมื่อจิตตั้งใจฟังก็ได้ยิน นี่แหละเป็นตัววิญญาณ ทั้งห้านี้ ก็เป็นสิ่งที่เกิดเป็นสิ่งที่ดับ ไปในอารมณ์ทั้งหลาย ที่จิตรับอยู่ในปัจจุบัน เพราะฉะนั้น ก็ทำสมาธิ คือความตั้งจิตมั่น กำหนดดูให้รู้จัก ว่ารูปเป็นอย่างนี้ เวทนา สัญญา สังขารวิญญาณเป็นอย่างนี้ ความเกิดขึ้น ของรูป เวทนา สัญญาสังขารวิญญาณเป็นอย่างนี้ ความดับไป ของรูป เวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเป็นอย่างนี้ ดังนี้ หัดทำสมาธิ คือความตั้งใจกำหนด เพื่อให้รู้ ห้าดังนี้ เรียกว่า เป็นสมาธิที่เป็นไปเพื่อความสิ้นอาสวะ คือกิเลสที่ดองจงหมักหมมจิตสันดาน และสมาธิข้อนี้เอง เป็นสมาธิที่เป็นไปเพื่อปัญญา ซึ่งเป็นตัววิปัสสนาโดยตรง ในพระพุทธศาสนา เพราะเมื่อ ได้ ทำสมาธิ กำหนดดู ให้รู้จัก ขันธ์ห้าดังนี้ ย่อมได้ปัญญาคือความรู้จักขันธ์ห้า รู้จัก ความเกิดความดับของขันธ์ห้า นี่แหละคือตัววิปัสสนาปัญญา ปัญญาคือความรู้แจ้งเห็นจริง ยถาภูตะตามเป็นจริง คือตามที่เป็นแล้ว รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณของทุกๆคน เป็นแล้วอย่างนี้ ผู้ปฏิบัติ ไม่ใช่ไปคิดให้เป็น แต่คิดให้เป็นแล้วยังไม่ใช่ตัวปัญญา แต่ เป็น รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญเป็นวิญญาณ เป็นรูป เวทนาสัญญาสังขารวิญญาณอย่างนี้อย่างนี้เอง เกิดขึ้นอย่างนี้เอง ดับไปอย่างนี้เอง เป็นเรื่องของ ขันธ์ห้าเอง แต่ว่า มีสมาธิ ตั้งจิตกำหนด ให้รู้ ตามเห็นตามทัน เมื่อรู้ตามเห็นตามทันที่เป็นตัวสติ ดังนี้แล้ว ปัญญาที่เป็นวิปัสสนาปัญญาก็ย่อมจะบังเกิดขึ้น ตามที่เป็นแล้ว ที่เราเรียกกันว่าตามเป็นจริง เป็นอันว่า เท่ารู้ทัน ความเป็นไปของขันธ์ห้า ดังนี้แหละ ย่อมทำให้ได้วิมุตติ ที่เป็นความหลุดพ้นด้วย ใจ ที่เป็นสมาธิ พ้นจากกามและอกุศลธรรมทั้งหลาย ให้เป็นความหลุดพ้นด้วยปัญญา ที่เป็นตัวความรู้แจ้งเห็นจริง เป็นเครื่อง บรรเทา ทำลายอาสวะ คือกิเลสที่ดองจิตในสันดานทั้งหลาย พระพุทธเจ้า ได้ตรัสสอนให้ทำสมาธิไว้ที่สี่วิธีดังนี้ เพราะฉะนั้น สมาธิภาวนาทั้งสี่วิธีนี้ จึงนับว่าเป็นหลักปฏิบัติ ของผู้ปฏิบัติธรรมะทั้งหลาย และก็เป็นหลักปฏิบัติที่ อิงซึ่งกันและกันเป็นไปตั้งแต่ข้อหนึ่งข้อสองข้อสามจนถึงข้อสี่โดยลำดับ เมื่อเป็นดังนี้จึงเป็นอันว่า ได้ปฏิบัติเข้าทางพระพุทธศาสนา สรุปเข้าตามพระพุทธภาษิตบทอุเทศที่ยกขึ้นไว้ว่า สมาธิงภิกขเวภาเวทะ ภิกษุทั้งหลาย ท่านทั้งหลาย จง อบรมเจริญสมาธิ สมาหิโตยถาภูตังปยานาติ ผู้มีจิตตั้งมั่นเป็นสมาธิแล้ว ย่อมรู้ตามจริง ด้วยประการฉะนี้ ขออำนาจกุศล ที่คณะปฏิบัติธรรม กระทรวงอุตสาหกรรม ได้กระทำ อันสำเร็จด้วยทานสำเร็จด้วยศีลสำเร็จด้วยภาวนา และอุทิศ ให้แก่แม่ชีแม่น โพธิสุวรรณ โยมมารดาของพระอาจารย์สนองกตปุญโญ จงเป็นผล ตามควรแก่คติภพวิสัย มีอธิบายดังแสดงมาด้วยประการฉนี้ ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครัง เอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติอิทิตังปัฏฐิตังตุมสเอปุเรนตุสังกปาจันโทปนรโสยถามณิโชติรโสยถา สัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินัสตุ มาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะอภิวาทนสีลิสะ นิจจังวุธาปจายโนตาโรธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง